เราไปดูการดักปลาไหลของลุงกันครับ นี่ลุงวาดออกทำมากินตอนเช้าเออ ที่ดักปลาไหลของลุงเนี่ยจะทำด้วย ท่อ พี วี ซี แล้วมาดัดแปลงเอานะครับ วันนี้ปลาไหลที่ลุงวาดดักได้ประมาณสองกิโลกรัม นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับที่ ได้เป็นอาชีพเสริมรายได้นะครับในการทำมาหากิน โดยการไปดักปลาไหลในบริเวณรอบๆบ้านนะครับที่มี อยู่นะครับ วันนี้ดูๆแล้วลุงก็ สามารถดักได้ปลาไหลประมาณสองกิโลกรัม หลังจากเอาปลาไหลออก จากกระบอกแล้ว ลุงก็ พากระบอก ที่ดักปลาไหลเนี่ยไปผึ่งแดดไว้ ลุงไปดักจากไหนนะครับลุง
อ๋อในน้ำหน้าบ้าน
หน้าบ้านใช่ไหมครับโอ้ฝนมันตกหนักใช่ไหม ลุงมีกี่กระบอกครับ บอกลัน จมไหลนี่
ที่ป้าบอก
สิบห้าบอก วันนี้ลุงไปดักมานี่ รวมๆแล้วได้ประมาณสักสองโลได้นะ
ว่าเราได้สี่ลูกห้าลูก
โอ้เมื่อวานได้สี่โล อ๋อเอาไปขายใช่ไหมโลอ่าลุง
ก็มาเอาอีก
อ๋อไม่ไม่สมมติถ้าขายในโลเท่าไหร่ครับลุง
ไปเลยฮะ
อ๋อโลละร้อยห้าสิบนี่สี่โลคูณเอาเองนะครับเพื่อนๆเมื่อวานได้สี่โลวันนี้ก็เกือบสองโลนี่แหละครับเป็นวิถีชาวบ้านในการทำมาหากิน